สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ ซึ่งช่องของเรานั้นได้มีการจัดทำได้มีการนำเสนอการทำนายการเสี่ยงทายและแบบทดสอบต่างๆโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับหากท่านได้รับชมรับฟังได้เข้ามาร่วมสนุกแล้วมีความชื่นชอบถูกใจโดนใจรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันจะได้ไม่พลาดการทำนายการเสี่ยงทายและการทำแบบทดสอบต่างๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
และสำหรับในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในแต่ละราศีในเดือนเมษายน 2566 ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับก็ขอแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการไปไหว้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับเช่นกรุงเทพก็สามารถไปไหว้ศาลหลักเมืองไปไหว้พระแก้วมรกตเชียงใหม่ก็ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพพระธาตุดอยคำ ลำปางก็พระธาตุลำปางหลวงเป็นต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปไหว้ในวันสงกรานต์ก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นการไหว้ภายในเดือนเมษายนนี้และนอกจากนี้นะครับก็ขออนุญาตบอกบุญเชิญร่วมทำบุญทำทานบริจาคเงินบริจาคทรัพย์ให้กับวัดพระบาทน้ำพุนะครับก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธามีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยแต่สำหรับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ไม่มีปัจจัยก็สามารถสวดมนต์ภาวนาถือศีลนั่งสมาธิได้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีสิ่งดีๆด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่มีกำลังทรัพย์นอกจากสวดมนต์ภาวนาถือศีลการนั่งสมาธิแล้วนะครับการให้การบริจาคก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานอย่างหนึ่งเป็นการลดความตระหนี่เป็นการลดความโลภขอเน้นย้ำนะครับขอให้มีการตรวจสอบชื่อบัญชีมีการตรวจสอบเลขบัญชีให้ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยส่วนคนที่กลัวว่าจะเป็นการหลอกลวงก็สามารถไป search ไปค้นหาใน Google ได้พิมพ์คำว่าวัดพระบาทน้ำพุก็จะเจอเว็บไซต์ของวัดพระบาทน้ำพุนะครับสามารถเข้าไปดูสามารถเข้าไปบริจาคตามเว็บไซต์นั้นได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจจะโทรศัพท์ติดต่อไปก่อนหรือจะเดินทางไปด้วยตนเองก็ได้เช่นกันนะครับการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีด้วยการทำบุญทำทานด้วยการบริจาคด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่ดีย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเดือนเมษายนนี้ ด้านการงาน คนที่ยังว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงเวลานี้นะครับ จะมีเรื่องราวต่างๆ จะมีปัญหา จะมีอุปสรรคในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เข้ามาให้คิด เข้ามาให้เครียด เข้ามาให้วิตกกังวล เป็นช่วงเวลาที่จะต้องคิดมาก คิดเยอะ เหนื่อยใจ ผิดหวัง เสียใจ กับสิ่งต่างๆที่ประเดประดังเข้ามา และที่สำคัญจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ทั้งในส่วนของสุขภาพร่างกาย และในส่วนของสุขภาพจิต สภาพจิตใจ มีโอกาสที่จะปวดหัว เคร่งเครียด เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับสมอง ระบบประสาท โรคซึมเศร้า ดังนั้นจะต้องหันกลับมาดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี รู้จักปล่อยวาง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด รู้จักการมองโลกในแง่ดี ควรหาโอกาสไปพักผ่อน ไปท่องเที่ยว ไปคลายเครียด ในสถานที่ต่างๆ ก็เป็นการดีเหมือนกันนะครับ การหางาน การไปสัมภาษณ์งาน ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องมีการหยุดติดขัด หยุดชะงักไปบ้าง แต่ถ้ายังมีเงินใช้จ่าย ยังมีเงินเก็บ ยังไม่เดือดร้อน รอได้ก็ควรรอ รอโอกาส รอเวลา รอความเหมาะสม รอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อน เพราะว่าถ้ารีบร้อน ไม่ระมัดระวัง ก็จะมีโอกาสผิดพลาด ก็จะมีโอกาสผิดหวัง มีปัญหา มีอุปสรรค มีโอกาสเกิดการทะเลาะเบาะแว้งในการทำงานได้ สำหรับคนที่ทำงานแล้ว มีงานทำ ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีสิ่งต่างๆ มีเรื่องราว มีเหตุปัจจัยต่างๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เข้ามาให้คิด เข้ามาให้ตัดสินใจ จะต้องใช้ความคิดให้รอบคอบ ศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดี อย่าประมาท อย่ามักง่าย ต้องละเอียดถี่ถ้วน โดยเฉพาะนะครับ ในเรื่องของกฎหมาย ข้อกฎหมายต่างๆ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ ดังนั้น ห้ามใจร้อน ห้ามวู่วาม ห้ามรีบร้อน ต้องมีการตรวจสอบ ต้องมีการตรวจเช็คให้ดี แต่ถ้าหากมีบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ต้องขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ขอการส่งเสริมสนับสนุน ในเรื่องต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ก็ขอให้ทำใจนะครับในช่วงนี้เพราะถึงแม้ว่าจะระมัดระวังอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้มีโอกาสเกิดความเสียหาย เกิดปัญหา เกิดข้อพิพาท เกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้ ดังนั้นไม่ควรใช้อารมณ์ ไม่ควรใช้ความรู้สึก ไม่ควรใช้ความรุนแรงใดๆ ในการแก้ปัญหา ในการจัดการสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต้องใจเย็นใช้สติใช้ความนิ่งใช้ความสงบใช้ความสุขุมคิดไตร่ตรองพิจารณาหาทางออกที่ดีที่สุดหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดถึงจะเป็นการดีนะครับเรื่องราวต่างๆปัจจัยต่างๆสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นผลลัพธ์ที่ร้ายแรงก็จะเบาบางลงด้านการเงินในช่วงนี้จะมีแนวโน้มจะมีโอกาสที่จะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังมีรายจ่ายมากกว่ารายรับมีโอกาสพบกับความสูญเสียความเสียหายเสียทรัพย์มีเหตุมีปัจจัยที่จะต้องใช้เงินเสียเงินจ่ายเงินค่อนข้างมากโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่ที่อาศัยอาคารบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องมีการซ่อมแซมมีการปรับปรุงมีการรีโนเวทนอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของอุบัติเหตุและในเรื่องของสุขภาพร่างกายทั้งของตนเองและของคนโดยรอบตัวรอบกายนะครับดังนั้นจะต้องระมัดระวังดูแลใส่ใจเอาไว้ให้มากๆถ้าพอที่จะมีเงินก็แนะนำนะครับว่าควรที่จะไปทำประกันไว้บ้างเอาแบบพอดีพอดีตามกำลังทรัพย์ของเราคิดเสียว่าเสียน้อยดีกว่าเสียมากคิดเสียว่าเสียน้อยดีกว่าเสียมากถือว่าเป็นการได้แก้เคล็ดไปด้วยแต่สุดท้ายนะครับในโชคร้ายก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแต่ก็ไม่ควรคาดหวังโชคใหญ่ลาภใหญ่นะครับและไม่ควรคาดหวังทุ่มเทไปกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องของตัวเลขถ้าคิดจะเสี่ยงก็ขอให้เอาแค่สนุกสนุกเอาแบบพอดีพอควรเพราะว่าโชคลาภนั้นไม่จำเป็นต้องหมายถึงเรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียวนะครับ ด้านความรัก คนที่โสดคนที่ยังไม่มีคู่รักคนรักช่วงนี้ยังไม่มีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงเป็นช่วงหยุดนิ่งนิ่งเฉยนิ่งเงียบเป็นช่วงเวลาในการพักผ่อนพักกายพักใจไม่ควรเร่งรีบที่จะมีใครรอได้ก็ควรรอปล่อยวางได้ก็ควรทำควรที่จะเว้นว่างเว้นระยะในเรื่องของความรักความใคร่ความเสน่หาแล้วควรที่จะหันกลับมาดูแลตนเองทำให้ตนเองดูดีมีบุคลิกภาพที่ดีเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายไม่จำเป็นต้องแพงไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์หรูหรามีราคาขอให้ถูกต้องเหมาะสมถูกที่ถูกตัวถูกกาลเทศะรู้จักยิ้มรู้จักมารยาทรู้จักการสร้างมนุษยสัมพันธ์ถ้าทำได้นะครับเมื่อถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะสมก็จะมีคนเข้ามาเองจะมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกตาถูกใจ ยิ่งถ้าคนที่ถูกตาถูกใจนั้นเป็นคนเก่งเป็นคนที่กระตือรือร้นขยันในการทำงานเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็จะยิ่งดีมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังในความรัก สำหรับคนที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วช่วงเวลานี้จะมีความสุขมีความสบายคนรักจะดูแลเป็นอย่างดีอยากได้อยากกินอยากเที่ยวอยากทำอะไรก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดูแล support จากคู่ครองคนรักของตนเป็นช่วงที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คู่ครองคนรักน่ารักเชื่อฟังตามใจไปหมดแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าเอาแต่ใจอย่าใช้แต่อารมณ์อย่ายึดตนเป็นศูนย์กลางถูกตามใจก็อย่าเหลิงการใช้จ่ายในสิ่งต่างๆก็เอาแค่พอเหมาะพอควรพอสมกับฐานะอย่าฟุ่มเฟือยอย่าฟุ้งเฟ้อจนเกินไปทุกอย่างมีความเสี่ยงมีโอกาสที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงได้คนดีๆก็ย่อมอยากคบกับคนดีๆคนที่น่ารักก็ย่อมอยากจะคบกับคนที่น่ารักดังนั้นควรที่จะทำดีต่อกันทำทุกๆวันให้ดีขึ้นถึงจะเป็นการดีนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ด้านการงาน คนที่ยังว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงนี้นะครับจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงมีการพลิกผันแปรเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่มีความแน่นอน อะไรที่เหมือนจะได้เหมือนจะดีเหมือนจะสำเร็จสุดท้ายแล้วก็จะพลาดไปคาดไป ส่วนอะไรที่เหมือนจะไม่ได้เหมือนจะไม่ดีเหมือนจะไม่สำเร็จ สุดท้ายก็จะได้รับจะสำเร็จแต่ถึงจะสำเร็จก็ยังไม่ถูกใจยังไม่โดนใจอยู่ดีซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีสิ่งไหนไม่มีสถานที่ไหนไม่มีหน่วยงานองค์กรบริษัทไหนที่จะสมบูรณ์แบบหรือจะถูกใจโดนใจเป็นไปตามความต้องการของเราไปหมด ดังนั้นตัวของเรานั้นจะต้องทำใจ จะต้องเข้าใจในความเป็นจริงนะครับอย่าเรื่องเยอะอย่าเรื่องมากเมื่อมีโอกาสเมื่อได้รับโอกาสมาก็ควรรีบไขว่คว้ามันไว้นะครับก็ควรพิจารณาให้ดีหากได้พิจารณาไตร่ตรองดีแล้วปรากฏว่าดีมากกว่าเสียก็ควรรีบไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ดีมีโอกาสสำเร็จสมหวังได้ในภายภาคหน้ายิ่งถ้าโอกาสที่ได้รับนั้นมีความเกี่ยวข้องมีความเกี่ยวพันกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็จะยิ่งมีแนวโน้มที่ดีมีโอกาสสำเร็จสมหวังมากกว่างานประเภทอื่นสำหรับคนที่ทำงานแล้วมีงานทำในช่วงนี้จะมีลักษณะนิสัยชอบจู้จี้ขี้บ่น เห็นอะไรก็จะขัดหูขัดตาขัดใจไปหมด จะขี้วีน ขี้บ่น ขี้หงุดหงิด ถ้าเป็นคนที่มีลักษณะนิสัย ขี้วีน ขี้บ่นอยู่แล้ว ในช่วงนี้ก็จะยิ่งมากขึ้น เพิ่มขึ้น จนน่ารำคาญ แต่ถ้าปกติไม่ใช่คนขี้วีน ขี้บ่น ในช่วงเวลานี้ก็จะขี้วีน ขี้บ่นมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นควรจะต้องจัดการกับอารมณ์ ความรู้สึก การแสดงออกที่มีต่อผู้อื่น คนอื่น ต่อให้หงุดหงิด ต่อให้ไม่พอใจ อยากบ่น อยากวีน ก็ให้เก็บไว้ในใจ อย่าแสดงออกมา ต้องมีสติ ต้องใช้สติให้มาก ปัญหาอุปสรรค การทะเลาะเบาะแว้งก็จะได้น้อยลง เพราะว่าในช่วงเวลานี้ก็จะมีปัญหา ก็จะมีอุปสรรคต่างๆเข้ามามากมายอยู่แล้ว จะมีเหตุ มีเรื่อง มีปัจจัย ให้ต้องคิด ให้ต้องแก้ไข ให้ต้องตัดสินใจ ต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณ ในการจัดการสิ่งต่างๆ ซึ่งในท้ายที่สุดก็จะสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยความรู้ความสามารถของตน และการร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่ายทุกๆคน ของทีมงาน เป็นความสำเร็จ เป็นความสุข เป็นความสบาย ที่จะปรากฏขึ้นในภายหลัง หลังจากที่ได้เหน็ดเหนื่อยกันมา ด้านการเงิน ในช่วงเวลานี้จะต้องทุ่มเท ต้องใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุด จะต้องเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ดุดัน มีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ต้องมีสภาวะผู้นำ ในการจัดการสิ่งต่างๆ ในการแก้ไข ในการจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ไม่เช่นนั้นนะครับ จะไม่สามารถจัดการปัญหาต่างๆ ไม่สามารถควบคุมคนได้ เพราะว่าในช่วงเวลานี้ สิ่งต่างๆ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จะอยู่ในสภาวะที่เสี่ยง เหมือนยืนอยู่ปากหลุม เหมือนยืนอยู่ปากเหว เหมือนเดินอยู่บนเส้นเชือก หากคิดหากตัดสินใจไม่รอบคอบ ประมาทก็จะมีโอกาสตัดสินใจผิดพลาด มีโอกาสได้รับผลเสีย ผลกระทบ เกิดความเสียหาย เสียเงิน เสียทอง เสียทรัพย์สิน แต่ถ้ามีความพยายามทุ่มเทประคับประคอง ตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด รวดเร็ว มีการดูแล ป้องกันตรวจสอบเป็นอย่างดี บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดี ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบ ใช้สติ ใช้เหตุใช้ผล สุดท้ายแล้วก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี มีเงินมีทอง มีโอกาส มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นพูนทวีได้เช่นกัน ด้านความรัก คนที่ยังโสด คนที่ยังไม่มีคู่รักคนรัก ถ้าอยากมีความรัก อยากมีคู่รักคนรัก แนะนำนะครับ ให้ลองมองหาคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุม เป็นผู้นำ คนที่สามารถช่วยเหลือดูแลจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี มีฐานะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคง แต่ก็ต้องระมัดระวังข้อเสียคือ อาจเป็นคนชอบจัดการ เจ้ากี้เจ้าการชอบบังคับ ชอบควบคุม บางคนอาจถึงขั้นเป็นเผด็จการในความสัมพันธ์ อะไรก็ตามที่สุดโต่งเกินไป มากไปเกินไปก็ไม่ดี ดังนั้นถ้าคิดที่จะคบ ถ้าคิดที่จะรักก็ต้องศึกษาดูใจ เรียนรู้กันให้มาก เรียนรู้กันให้ดี ดูกันให้ลึกซึ้ง จะได้ไม่พลาดนะครับ ถึงพลาดก็จะมีโอกาสพลาดน้อยลง นอกจากนี้นะครับ ถ้าหันซ้ายหันขวา ก็ไม่รู้จะไปหาคนรักที่ไหน ไม่มีโอกาสที่จะได้พบเจอใคร แนะนำว่าให้ไปพูดคุย ไปปรึกษา ไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะมีแนวโน้มที่ดี แต่ก็จะมีการแข่งขันที่สูง ต้องใช้ความพยายามกันมากหน่อยนะครับ ส่วนคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้สิ่งใดที่จะเกิดก็ต้องเกิด ต้องมีสติอยู่กับปัจจุบัน ห้ามใช้อารมณ์ ห้ามใช้ความรุนแรงเป็นอันขาด จะต้องคิดไตร่ตรองสิ่งต่างๆ ให้ถี่ถ้วน รอบด้าน เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะมีปัญหา จะเป็นช่วงที่มีโอกาสตัดสินใจพลาด จะมีโอกาสพลัดพราก เสียใจ ลาจาก ความรักความสัมพันธ์ มีปัญหา มีอุปสรรค ไม่ว่าจะมีสาเหตุ มีปัจจัยอะไรก็ตาม จะต้องรู้จักรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ดี ถ้าสามารถประคับประคองได้ สามารถอดทนให้ผ่านพ้นไปได้ก็ยิ่งดี แต่ถ้าได้ทำเต็มที่แล้ว ได้มีการคิดพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว ไม่ไหว ไม่ได้จริงๆ ก็ต้องปล่อยมือปล่อยผ่านไปนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ในเดือนเมษายนนี้ ด้านการงาน คนที่ว่างงาน คนที่ยังไม่มีงานทำ ในช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเลือกและการรอคอยนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่จะมีการสับสน ยังไม่แน่ใจ ยังไม่สามารถตัดสินใจได้ สองจิตสองใจ จะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจในตนเอง ค้นหาตนเอง ว่าอยากที่จะทำอะไร ชอบอะไร สนใจอะไร อยากจะทำงานอิสระ อยากเป็นลูกจ้าง อยากค้าขาย หรืออยากทำธุรกิจกิจการ เป็นผู้ประกอบการ มีกิจการเป็นของตนเอง หรือว่าอยากจะพักผ่อน อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ นั่งหายใจไปวันๆ สุดท้ายก็ยังไม่แน่ใจ ยังไม่ได้คำตอบ แต่ในอีกความหมายหนึ่ง ก็คือจะเป็นช่วงที่มีงานเข้ามา มีโอกาสเข้ามาให้เลือกเข้ามาให้ตัดสินใจมากกว่าหนึ่งทางเลือก ซึ่งยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกทางไหน งานไหน ดังนั้นถ้าหากใช้เวลามากไปนานไป ก็จะเสียโอกาส เสียงานได้นะครับ แนะนำว่าควรเลือกงานที่ชอบที่สุด ถนัดที่สุด และมีโอกาสก้าวหน้าที่สุด ถึงจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ส่วนคนที่ทำงานแล้วมีงานทำ ในช่วงเวลานี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี จะมีข่าวดี จะมีโอกาสที่ดี มีการเจริญเติบโตก้าวหน้า คนที่ทำงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีลูกน้องบริวารเพิ่มขึ้น เงินเดือน ผลประโยชน์ ผลตอบแทน ก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ก็จะมีโอกาสเจริญเติบโต มีโอกาสขยับขยายสาขา เพิ่มยอดขาย เพิ่มผลกำไร เพิ่มเงิน เพิ่มรายได้ แต่จะเพียงพอหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ หากต้องการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน จะมีแผนการ มีโครงการ จะมีการขยับขยาย เพิ่มเติมสิ่งใด ก็ให้รีบทำนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ สมหวังสมปรารถนา ขอให้ทุ่มเท พยายามอย่างเต็มที่ ทำอย่างเต็มความสามารถก็พอ ด้านการเงินในช่วงเวลานี้จะรู้สึกเคร่งเครียด มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้วิตกกังวล จะมีเรื่องให้ปวดหัว ให้เหน็ดเหนื่อย ทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มีแนวโน้มที่จะพบกับความสูญเสีย ต้องเสียเงินเสียทรัพย์สิน เกิดวิกฤต เกิดปัญหาที่ไม่สามารถคิดหาทางออกได้ รายได้รายรับเงินทองที่หามาได้ ไม่เพียงพอกับรายจ่าย กับสิ่งที่ต้องจ่ายไปเสียไป แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าอดทนเพียงพอ อึดถึกทน ประคับประคองให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ปลายทางก็ยังมีทางออก ยังมีหนทาง ยังมีทางให้รอด ให้ผ่านพ้นวิกฤตต่อให้ร้ายแรงขนาดไหน หนักหน่วงแค่ไหน ก็ยังไม่ถึงตายนะครับ ยังไม่อับจนหนทางไปเสียหมด แนะนำนะครับ ถ้ามีโอกาส ควรหมั่นทำบุญ ทำทาน ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก คนยากคนจน คนที่ไม่มีเงิน คนที่ไม่มีกิน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน แบ่งปันทรัพย์สิน แบ่งปันข้าวปลาอาหาร วัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้ต่างๆ ก็จะเป็นการดีนะครับ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดอีกด้วย ด้านความรัก คนที่โสด คนที่ยังไม่มีคู่ครองคนรัก ในช่วงเวลานี้นะครับ ควรใช้เวลาอยู่กับตนเอง ทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับตนเองให้มาก ควรทำตัวทำตนให้อยู่ในแนวทางสันโดษ หันหน้าเข้าหาธรรมะ ทำบุญทำทานถือศีล สวดมนต์ภาวนาได้ยิ่งดี ในด้านความรักความสัมพันธ์ ยังไม่ควรรีบร้อนรีบเร่ง ยังไม่ควรให้ความสนใจใส่ใจในเรื่องนี้ให้มากนัก แต่ถ้าห้ามแล้วไม่ฟัง เตือนแล้วไม่เชื่อ อยากจะมี อยากจะได้ อยากจะโดน ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในวังวนแห่งการแข่งแย่ง แข่งขัน แย่งชิง ไม่มีหนทางสบาย หนทางข้างหน้า เต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องระมัดระวัง การเป็นมือที่3 มือที่4 มือที่5 การตกเป็นของเล่น การถูกใช้ให้เป็นตัวหมาก ในเกมแห่งความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นนะครับ ควรจะใจเย็นๆ รอได้ก็ควรรอ ปล่อยวางได้ก็ควรทำถ้ามีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจในช่วงนี้ก็ต้องศึกษาดูใจกันให้ดีให้ละเอียดรอบคอบให้ลึกซึ้งดูกันยาวๆดูกันนานๆเอาให้แน่เอาให้ชัดเอาให้ชัวร์ถ้าหากทำได้ปลายทางผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนะครับ ส่วนคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้วช่วงนี้จะมีแนวโน้มทำตัวเจ้าปัญหาทำตัวมีปัญหาชอบสร้างปัญหาแบบเด็กๆเอาแต่ใจขี้งอนขี้โมโห ยึดตนเองเป็นหลักยึดตนเองเป็นใหญ่ไม่มีเหตุไม่มีผลใช้แต่อารมณ์สนใจแต่ความคิดความรู้สึกของตนไม่สนใจความรู้สึกของคนรอบข้างและถ้ายังไม่รู้จักปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความเป็นผู้ใหญ่มีเหตุมีผลคิดคำนึงใส่ใจถึงความรู้สึกของผู้อื่นคนอื่นก็จะนำมาซึ่งปัญหานะครับอาจมีปัญหาอาจมีผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ได้แต่ถ้ารู้ผิดแล้วปรับตัวรู้ตัวไวปรับตัวไวก็จะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นความรักความสัมพันธ์ก็จะมากขึ้นเพิ่มขึ้นมีความสุขมีความสบายได้เช่นกันในช่วงนี้